มาแล้วครับโกสนสิบแถมหนึ่งครับผมนะกับนายหัวมหาชัยวันนี้ต้นสวยๆต้นสูงๆครับเรามีอะไรกันบ้างมาดูครับผมนะโกสนวันนี้นี่หน้าฝนแล้วพี่น้องครับพร้อมที่จะปลูกต้นไม้กันหรือยังครับมาดูครับนะว่าต้นตอนนี้ครับกำลังสูงกำลังโตเลยทีเดียวต้อนรับหน้าฝนครับสิบแถมหนึ่งครับในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับมาดูต้นแรกกันก่อนเลยครับต้นนี้ฮะเศรษฐีหาดใหญ่ครับใบกลมๆสวยๆแบบนี้ครับเศรษฐีหาดใหญ่ฮะสวยงามกันเลยทีเดียวครับสำหรับเศรษฐีหาดใหญ่แบบนี้ครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยสิบแถมหนึ่งครับผมนะมีบริการเก็บปลายทางนะอ่ะตามด้วยต้นต่อมาครับฟองสูงๆสวยๆครับผมนะต้นนี้ครับ นี่สองช่อกันเลยทีเดียวครับส่วนสูงมากกว่าสามสิบเซนนะนะอ่ะต้นนี้เพชรมงคลครับผมนะไม้ฟองสวยๆสีแดงๆครับพี่น้องสีแดงๆสดใสแบบนี้เอาไปได้เลยครับเพชรมงคลครับผมนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับตามด้วยต้นนี้โอ้โหสูงมากเลยนะประมาณสี่สิบห้าเซนเลยทีเดียวครับท่าวาสุกีครับท่าวาสุกีฟอร์มสวยมากครับผมต้นนี้อ่ะดูกันชัดๆเลยทีเดียวครับห้าสิบห้าถึงห้าสิบเซนเอ่อสี่สิบห้าถึงห้าสิบเซนกันเลยทีเดียวอ่ะวัดสักหน่อยฮะนะเพื่อได้รู้ว่ามันสูงเท่าไหร่ฮะนี่ฮะห้าสิบเซนครับต้นนี้ห้าสิบเซนถึงห้าสิบสองเซนอ้าวมีใครรับก็เอาไปได้เลยถ้าวาสุกีฟอร์มสวยๆสีสวยๆแบบนี้ครับ ตามด้วยต้นนี้ฮะ นี่ก็ห้าสิบกว่าเซนเลยทีเดียวครับต้นนี้
เสีย
สยามครับสยามครับผมนะสูงๆแบบนี้ครับมากกว่าห้าสิบเซนมีกิ่งแขนงแล้วด้วยนะพี่น้องนะกำลังแตกกิ่งเลยทีเดียวครับสยามครับนะสีสวยมากครับสำหรับสยามครับผมและตามด้วยต้นนี้ครับ ยูโรป้าครับยูโรป้านี่เป็นไม้ขายดีติดอันดับนะครับผมนะนี่สีสวยแบบนี้เอาไปได้เลยสำหรับยูโรป้าครับและต้นนี้ครับผมนะ
สาย
นี่สายรุ้งสยามครับนะสีสวยครับนี่สามารถออกแดดได้ครับผมนะสำหรับสายรุ้งสายรุ้งสยามครับฟอร์ม นี่ฮะสองช่อเลยทีเดียวสายรุ้งสยามครับตามด้วยต้นนี้เลยทีเดียวฮะ
เศรษฐีตลิ่งชัน
เศรษฐีตลิ่งชันครับผมนะเศรษฐีตลิ่งชันนี่ถ้าเขากัดสีสีแดงพี่น้องครับนะอ้าวฟอร์มสวยๆใหญ่ๆแบบนี้ดูโคนต้นสิครับเศรษฐีตลิ่งชันครับผมนะเอาไปได้เลยครับ
ใหญ่ใหญ่ เพชรอำนาจ
ต้นนี้เพชรอำนาจครับผมนะเพชรอำนาจนี่กัดสีแดงครับพี่น้องครับนะอ่ะมีใครรับต้นนี้เอาไปเพชรอำนาจครับในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมนะกับไม้สวยๆแบบนี้ครับนี่อ่ะนี่เพชรอำนาจครับนะสีแดงสดใสเลยทีเดียวครับแล้วต้นนี้ครับ
ป้อมปราบ
ป้อมปราบศัตรูพ่ายครับผมนะป้อมปราบศัตรูพ่ายถ้ากัดสีแล้วพี่น้องเอ้ยนะสีสวยมากเลยสำหรับป้อมปราบศัตรูพ่ายครับนี่สวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับ เนี่ยต้นสูงๆนั่นเลยฮะประมาณสี่สิบห้าเซนถึงห้าสิบเซนกันเลยทีเดียวต้นนี้ชมพูทวีปครับชมพูทวีปครับผมนะฟอร์มสวยๆนี่กัดสีจะเป็นสีชมพูครับนี่ถ้าหากเหมือนที่บอกครับถ้าเป็นสีเขียวเหลืองแบบนี้ครับเขาจะกัดสีให้คุณแน่นอนนะแล้วฟอร์มนี้สีสวยเลยทีเดียวครับอยู่ครบทุกใบกันเลยทีเดียวอ่ะชมพูทวีปครับผม
พรหมลิขิต
พรหมลิขิตครับเนี่ยสองช่อเลยนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับสำหรับพรหมลิขิตนะไม้สวยๆต้นนี้ครับผมนะสูงด้วยนะประมาณหกสิบเซนได้ครับผมนะต้นนี้พรหมลิขิตครับแหมใส่กระถางใหญ่นะไม่ใส่ฮะนะเอามาให้ท่านในราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเอ้ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับและต้นนี้ครับรวยทันใจฮะรวยทันใจสีกำลังสวยฮะสีกำลังงามกันเลยตอนนี้เอาไปได้เลยหนึ่งห้าศูนย์รวยทันใจครับมาอ่ะมา
อุดมสุข
อุดมสุขครับนี่สองช่อเลยฮะต้นนี้สวยฮะอุดมสุขนะสีกำลังมาครับที่จริงต้องลงกระถางแปดเราไม่ลงฮะเอามาให้ท่านก่อนเลยแล้วกันอุดมสุขครับผมต้นนี้ นี่สวยงามครับสูงด้วยนะ
สมฤดี
และตามด้วยต้นนี้สมฤดีครับ นะไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับสมฤดีอ้าวเบอร์โทรฮะศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่ครับคุณก็จะได้ไม้งามๆแบบนี้ไปเชยชมได้เลยฮะต้นนี้สมฤดีครับแหมต้นนี้ฮะนะนี่อ่ะให้ดูครับ
งามเจริญ
ต้นนี้ครับงามเจริญครับงามใดเล่าจะงามเท่างามเจริญและใบฮะลักษณะโดดเด่นครับผมนะสำหรับใบงามเจริญจะไม่เหมือนใครพี่น้องครับนะแล้วสีครับถ้าเขากัดสีครับถ้าเขากัดสีครับสีจะแดงแดงครับผมนะสำหรับงามเจริญครับผมนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฮะสวยๆแบบนี้นี่กัดสีให้คุณแน่นอนและลักษณะไม้นะครับผมนะเขาจะมีแบบนี้ครับนะสวยงามครับผมอ่ะต้นต่อมาครับ
เจริญมงคล
เจริญมงคลครับนะใบใหญ่ๆใบแข็งๆแบบนี้ฮะเจริญมงคลแหมเป็นฟอร์มที่สวยมากฮะลำต้นใหญ่กันเลยทีเดียวครับอ่ะดูกันใกล้ๆสำหรับเจริญมงคลครับผมต้นนี้ฮะนะฟอร์มสวยๆแบบนี้หนึ่งห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับ อ่าเบอร์โทรอีกรอบนะฮะศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่ครับผมนะต้นนี้นี่
จอมทอง
เศรษฐีจอมทองฮะนะฟอร์มใหญ่สวยนะยิ่งกัดสียิ่งสวยพี่น้องเอ๋ยเศรษฐีจอมทองนะครับผมนะต้นนี้ใครยังไม่ได้เอาไปได้เลยครับสำหรับเศรษฐีจอมทองครับผมนะฟอร์มสวยๆแบบนี้ในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่จริงมันต้องขึ้นกระถางแปดนะเรายังไม่ได้ขึ้นนะไม่ได้ถ่ายให้เพื่อให้ท่านนั้นได้ไม้ราคาถูกครับพอขึ้นกระถางแปดแล้วพี่น้องสองร้อยกว่าดูนะอ้าวเหมือนต้นนี้ครับเพชรพังงาครับนะฟอร์มสูงนะเพชรพังงานะฮะนะถ้าใครอยากให้เขาแตกกิ่งสาขาไวพี่น้องตัดยอดนะเอายอดไปปักนะนะอ้าวคุณก็จะได้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับผมนะไปดูแลต่อได้เลยครับผม
เพชร
นี่มหาราชไม้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้เอามาให้ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะและยิ่งกัดสียิ่งสวยครับมหาราชฮะและเป็นไม้ที่อยู่แดดได้พี่น้องตัดกิ่งสาขาไปปักแล้วแตกได้ไวมหาราชครับผมต้นนี้ใครรับก็เอาไปได้เลยครับสำหรับมหาราชครับผม
ออมทอง
นี่ออมทองฮะต้นนี้ฮะเขียวเหลืองครับผมนะออมทองครับนะโอ้ฟอร์มนี่หลายช่อเลยทีเดียวฮะนะเป็นทรงพุ่มเลยทีเดียวนะ โอ้ห้าหกช่อเลยพี่น้องครับนะ
อยู่หรือเปล่าเกิน
นี่ พนักงานยัง
เกิน
ไม่ได้เอาไปเปลี่ยนกระถางนะแต่เราให้ท่านไปครับในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับผม
กำไรอ่ะซื้อไป
อ่ะต้นนี้ฮะ
เทพรักษา
เทพรักษาครับนี่อ่านี่ไม้มงคลนะเทพรักษาครับผมนะกับสีสีแดงสวยครับนี่ฮะอ่ะมีใครรับก็เอาไปได้เลยฮะสำหรับความเป็นสิริมงคลต้นนี้เทพรักษาครับผมนี่ฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับมีปลายทางครับผม
แผ่นดิน
แล้วต้นนี้ครับแหมขายดีอะไรขนาดนี้ถล่มทลายเลยฮะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอฮะต้นนี้แผ่นดินทองครับผมนะเรามีแบ่งปันให้แบบนี้ตลอดครับสำหรับแผ่นดินทองฮะใครรับก็เอาไปได้ได้เลยฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับผมนะตามด้วยต้นถัดมาครับ
ศรีบุษริน
สีบุษรินครับผมนะใบกลมๆใหญ่ๆฮะนะกัดสีเหลืองครับพี่น้องครับนี่กำลังแตกกิ่งสาขากันเลยทีเดียวฮะนี่เห็นไหมนี่คือกิ่งมันนะพี่น้องนะอ้าวนี่สวยงามครับสำหรับใครที่ชอบไม้ใบสีเหลืองครับผมนะสีบุษรินครับคู่กับต้นนี้ฮะบุษรินครับผมนะจะเป็นสีแดงครับบุษรินนะความสวยๆเอาไปได้เลยครับผมนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับผมนี่อ่ะใครรับก็เอาไปต้นนี้บุษรินครับผม
แล้ว คู่กับ คู่กับ คู่กับบุษริน ศรีสง่า
ต้นถัดมาครับต้นนี้นี่กำลังแตกกิ่งสาขาครับกับสีสง่าแบบนี้ครับประมาณสี่สิบห้าเซนจากปากกระถางกันเลยนะนี่ใครอยากได้ไม้ที่เป็นกิ่งสาขาแล้วเอาไปได้เลยครับกับสีสง่าครับผมต้นนี้นะในราคาหนึ่งห้าศูนย์ครับ
ต่างหู หูเล็ก
นี่ต่างหูชาววังครับนะต่างหูชาววังนี่เลี้ยงดีๆออกแดดได้ไวครับพี่น้องนี่ใครสำหรับนะคุณสามารถตั้งได้ทุกสถานที่เลยทีเดียวสำหรับต่างหูชาววังครับผมนะแต่ก่อนอื่นนะคุณก็ต้องค่อยๆอยากออกแดดนะพี่น้องนะออกแดดทีละหน่อยสีจะสวยครับผมอ่ะต้นนี้ต่างหูชาววังครับ
ดั้งดั้งเดิม ดั้งเดิม สร้อยระยะ
มาตามด้วยสร้อยระยะครับนี่ฮะนะยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีชมพูครับพี่น้องสร้อยระยะครับฟอร์มสวยๆแบบนี้ฮะนะใครรับก็เอาไปได้เลยสำหรับสร้อยระยะครับผม
แก้วโกเมน
และต้นนี้ครับผมนะแก้วโกเมนฮะนะอ่ะมีใครรับต้นนี้ก็เอาไปได้ครับแก้วโกเมนฮะนะฟอร์มสวยๆสีสวยๆแบบนี้ครับผมนะอ่ะแล้วให้ไม้แดดอีกครับผมนะนี่
ลูกกิ่งทอง
ลูกปิ่นทองฮะนะลูกปิ่นทองครับฟอร์มสีก็สวยมากนะพี่น้องนะนี่อ่ะมีใครรับก็เอาไปฮะเป็นไม้เก่านะลูกปิ่นทองครับนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทในกระถางแปดนิ้วเลยพี่น้องเอาไปฮะนะฟอร์มสวยๆช่อสวยๆแบบนี้นะใครไม่อยากให้เป็นใบยาวพี่น้องครับนะตัดใบยาวออกเสียนะอย่าให้เขาแปลงร่างแล้วก็จะกลมเขาจะสวยครับอ่ะต้นต่อมาครับ
พอแก้ว
ตามด้วยตะเภาแก้วครับผมต้นนี้ฮะนะตะเภาแก้วสองช่อสวยๆเลยหนึ่งห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับตะเภาแก้วฮะแล้ววันนี้พิเศษฮะ นี่มีกุหลาบขาวมาให้ด้วยนะฮะนะใครเร็วใครได้ครับมีเพียงกระถางเดียวครับกุหลาบขาวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับนี่ออกแดดได้นะพี่น้องนะกุหลาบขาวครับผมนะแล้วก็วันนี้มีต้นใหญ่สองกระถางครับนะกระถางแรกฮะ ต้นนี้ครับ นี่ต้นนี้ฮะ ตีเพชรครับผม นะกระถางแรกตีเพชรครับผมนะจะเป็นกัดสีจะแดงพี่น้องนี่คือไม้แดดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์สูงมากด้วยฮะต้นนี้ตีเพชรในราคาเพียงสองสองศูนย์จัดส่งฟรีครับกระถางสิบนิ้วกันเลยฮะนะส่วนสูงครับแปดสิบเซนนะจากปากกระถางพี่น้องตีเพชรครับผมนะฮะสองร้อยยี่สิบบาทฮะจัดส่งฟรีครับผมนี่สูงมากเลยนะฟอร์มสวยด้วยต้นนี้ตีเพชรครับสองสองศูนย์ฮะนะจัดส่งฟรีนะค่าส่งก็ร้อยนะพี่น้องนะตามด้วยต้นนี้ฮะ
ยองแบ
ยองแบแดงครับผมนะสองสองศูนย์นะ จัดส่งฟรีครับนะยองแบแดงต้นนี้สูงมากเลยอ่ะวัดส่วนสูงก่อนครับผมนะ หกสิบห้าเซนครับจากปากกระถางนะให้ไปในราคาเพียงสองร้อยยี่สิบบาทจัดส่งฟรีครับนี่ใครอยากได้ต้นไหนครับผมนะหรืออยากจะเอาแบบสิบต้นแถมหนึ่งต้นก็จัดไปครับนะที่เบอร์โทรศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่นะครับผมนะอยากได้ต้นไหนครับต้นเดียวก็ขายครับผมนะโทรมาได้เลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางวันนี้นายหัวมหาชัยไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม